สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลีลาวดี เยาวยอด ชั้นม.5/8 เลขที่ 7 ตอนกค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนวินท์ ระยับศรีเลขที่ 6 ตอนขอครับ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดคำศัพท์พร้อมคำแปล 20 คำในหัวข้อ plastic pollution นะคะ ที่แปลว่ามลพิษจากพลาสติกค่ะ
คำแรกนะครับ single use plastic แปลว่าพลาสติกใช้ครั้งเดียวนะครับ คำที่สอง microplastic แปลว่า อนุภาคพลาสติกที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่า 5 มิลลิเมตรนะครับ คำที่สาม biodegradable plastic แปลว่าพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะครับ คำที่สี่ non biodegradable plastic แปลว่าพลาสติกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะ คำที่ห้านะครับ recycling แปลว่าการรีไซเคิลนะครับ คำที่หกนะครับ waste management แปลว่าการจัดการขยะ คำที่เจ็ด environmental impact แปลว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คำที่แปด plastic waste แปลว่าขยะพลาสติก คำที่เก้านะครับ polymer แปลว่าพลาสติกเป็นพอลิเมอร์ที่ขนาดใหญ่และมวลโมเลกุลมากขึ้นเป็นรูปต่างๆ ได้ด้วยความร้อน มีความคงทนต่อสภาวะแวดล้อมต่างๆ ถูกนำไปใช้เป็นตั้งแต่ของเล่นเด็กไปจนถึงการก่อสร้างอาคาร ยากต่อการกำจัด และย่อยสลาย รวมถึงบางชนิดอาจจะไม่ย่อยสลายได้ คำที่10นะครับ pollutant แปลว่าสารมลพิษครับ
คำที่ 11 นะคะ plastic ban นะคะ แปลว่าการห้ามใช้พลาสติก 12 decomposition แปลว่าการย่อยสลายค่ะ 13 zero waste แปลว่าแนวคิดปลอดขยะ 14 single stream recycling แปลว่าการรีไซเคิลแบบสายธารครั้งเดียวนะคะ คือระบบรีไซเคิลที่นำขยะประเภทกระดาษ กล่องกระดาษ พลาสติก แก้วกระป๋องน้ำอัดลม หรือขวดพลาสติกต่างๆ มารีไซเคิลรวมกันค่ะ 15 chemical pollution แปลว่ามลพิษทางเคมี 16 waste reduction แปลว่าการลดขยะ 17 disposable item แปลว่าสิ่งของที่ใช้แล้วทิ้งค่ะ 18 Environmental Conservation แปลว่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ 19 Polyethylene terephthalate แปลว่า ขึ้นชื่อเรื่องการย่อยสลายที่ยากและไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาอย่างยาวนาน เป็นหนึ่งในโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งที่การใช้อย่างกว้างขวางมากที่สุด ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นพลาสติกใส แข็งแรงน้ำหนักเบา มักถูกใช้เป็นวัสดุบรรจุภัณฑ์สำหรับบรรจุเครื่องดื่มอาหาร หรือผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนทั่วไป เช่นเครื่องดื่มแบบขวดต่างๆ หรือกล่องอาหารค่ะ คำสุดท้ายนะคะ 20 Environmental Friendly Product แปลว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ